นะครับ ตั้งค่าบัญชีธนาคารละกัน เข้ามาตั้งค่าบัญชีธนาคารเสร็จปั๊บนะครับ เรื่องแรกก่อนเลย เขาจะให้เราเพิ่มบัญชีธนาคาร ในกรณีผมก็บอกว่าผมมีบัญชีธนาคารอะไรใช้ในการรับเงิน ชื่อบัญชีธนาคารนะครับ ชื่อ สุทธิเกียรติ ผมใส่หมายเลขบัญชีธนาคารเข้าไปนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8นะสาขาอะไรแล้วก็สามารถระบุไปได้นะครับ ตั้งเป็นค่าเริ่มต้นครับ แล้วถ้าเกิดเรามี QR code เราก็ใส่ QR code เข้าไปครับ แต่ถ้าเกิดเราไม่มี QR code ก็ไม่ต้องใส่ แต่ผมแนะนำครับให้ลูกค้าไม่ต้องใส่ เพราะอย่างของวิลิตก็ไม่ใส่ เพราะว่าคนอาจจะรู้สึกสแกนยากแล้วก็รู้สึกรำคาญตาด้วยครับ ก็ตกลงไป เนี่ยครับ เราก็เป็นการเพิ่มบัญชีธนาคารแล้ว เราสามารถเปิดปิดตรงนี้ได้ครับว่าเราจะเปิดใช้งานเช็คสลิป auto หรือไม่ แค่เปิดปิดตรงนี้ มีหลายบัญชีธนาคารทำยังไง ก็สามารถกดเพิ่มบัญชีธนาคารอื่นๆ เข้าไปตรงนี้เพิ่มได้ เราสามารถ add กี่บัญชีธนาคารก็ได้นะครับ ในส่วนตรงนี้